思いだって願いだって叶えるから、どこにだって連れてくよ、デートをしよう。だからすぐ助け出すよ、この体が壊れたって君のもとへ。消えない雪の炎が。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution หลังจากทำตอนที่ 1 จบลงไปแล้ว และได้เสียงตอบรับค่อนข้างดี ผมก็เลยมาทำตอนที่ 2 ให้นั่นเองนะครับ โดยเนื้อหาของตอนที่ 2 จะกาวกว่าตอนที่ 1 มาก จะมีความเป็นการ์ตูนแก๊กสักส่วนใหญ่ และจะเฉลยเรื่องราวบางอย่างที่ไม่ได้ถูกเฉลยในนิยายภาคหลักนั่นเองนะครับผม เรื่องราวจะฮาขนาดไหนนั้นก็ไปรับชมกันเลยเปิดเรื่องมาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่มีชื่อร้านว่าร้านกาแฟของฉันไม่ได้ลามกขนาดนั้นหรอกโคทริกำลังเตรียมเปิดร้านกาแฟก็เลยโทรเรียกชิโดให้มาช่วยงานที่ร้านกาแฟ แต่พอชิโดมาถึงกลับไม่ได้เห็นการเตรียมการเปิดร้านอะไรอย่างที่คิดก็เลยถามโคทริไปว่านี่เตรียมการอะไรของพวกเธอเนี่ยสิ่งที่พวกเธอทำมันก็แค่การลองชุดกันเฉยๆไม่ใช่หรอ สิ่งที่ชิโดเห็นก็แค่พวกโยชิโนะกำลังแต่งชุดคอสเพลย์กันอยู่นั่นเอง นี่นายไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชุดว่ายน้ำโรงเรียนที่ผสมกับชุดกระต่ายเลยเหรอจะไร้เดียงสาไปถึงขนาดไหนกันเนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆนะ เธอนั่นแหละที่ไปรู้เรื่องอะไรแปลกๆมาน่ะโยชิโนะที่ทำตัวร่าเริงตั้งแต่เมื่อกี้ก็ทำหน้าตาหดหู่โคโทริก็เลยบอกไปว่าดูเธอสิตอนแรกเธอก็ดูร่าเริงอยู่หรอกนะแต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกหดหู่ซะแล้วเธอก็แค่ชอบใส่ชุดกระต่ายแค่นั้นเองแต่นี่มันคาเฟ่ธรรมดาไม่ใช่หรอจะใส่ชุดแบบนั้นทำเพื่อที่นี่ไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดาแล้วก็ไม่มีใครไปคาเฟ่ธรรมดากันหรอกนะตอนนี้เราต้องทำงานหาเงินชั่วคราวกันก่อนเพื่อนำเงินมาใช้ในภารกิจต่อไปน่ะเพราะมันเป็นความผิดของลาตาทอสที่ไม่ยอมให้งบมานั่นแหละคนใหญ่คนโตคงไม่ได้คิดถึงช่วงตกอับเลยสินะ ชิโร่ก็เลยตอบกลับไปว่าฉันไม่คิดว่าเขาจะตัดงบประมาณของลาตาทอสหรอกนะโคโทริช่วยกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงก่อนได้ไหมเนี่ยโคโทริที่ได้สติกลับมาก็เลยพูดขึ้นมาว่าด้วยเหตุนั้นคาเฟ่ฮิราคุชินะจะเปิดทำการในวันนี้นี่ก็เป็นการทำเพื่อช่วยพูดด้วย เรากำลังจะมีงานให้นายทำเยอะเลยนะ แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยฟะเนี่ยด้วยความน่ารักของโทกะกับโยชิโนะเราต้องเรียกลูกค้าได้อย่างแน่นอนขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่โทกะก็เดินออกมาจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉันใส่ชุดนี้ที่โคโทริให้มาใช่อันนี้หรือเปล่าน่ะ โทกะนั่นมันชุด Bunny Girl นี่ดีละสมบูรณ์แบบเลยเมื่อโคโทริพูดแบบนั้นโทกะก็ดีใจขึ้นมาไว้ใจได้เลยชิโดฉันจะช่วยนายเองนะ พอกันทีกับชุดกระต่ายนะทันใดนั้นเองก็มีเสียงลึกลับดังขึ้นมาแหมแหม ดูเหมือนคุณจะสนุกกับปัญหาครั้งนี้อยู่เลยนะคะคุณชิโดนะนี่เธอคุรุมิโทคิสกิคุรุมิได้ปรากฏตัวออกมาจากเงาและพูดว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดว่าดิฉันขอร่วมวงด้วยคนน่ะแต่ทุกคนก็ทำสีหน้าระแวงคุรุมิกันหมดแหม ช่วยอย่าทำสีหน้าน่ากลัวแบบนั้นได้ไหมคะ มันทำให้ดิฉันรู้สึกเศร้านะคะดิฉันก็แค่อยากจะสนิทกับทุกคนเท่านั้นเองเมื่อพูดจบคุรุมิก็เข้ามาหาชิโดใกล้ๆนี่คุณชิโด ค่ะคุรุมิอย่าเข้ามาใกล้แบบนั้นสิ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะโทกะเลยเข้ามาห้ามคุรุมิเอาไว้คุรุมิออกห่างจากชิโดเดี๋ยวนี้นะคุรุมิเลยยอมออกจากโต๊ะชิโดและเดินไปที่โต๊ะอาหารและพูดว่าน่าเศร้าจังเลยนะคะอุตส่าห์มีความคิดดีๆมาเสนอแท้ๆความคิดดีๆเหรอนั่นก็คือโคโทริถามไปแบบนั้นคุรุมิก็เลยตอบกลับไปว่า นั่นก็คือคาเฟ่แมวยังไงล่ะคะ ฉันรู้สึกทนไม่ไหวเลยที่ฉันจะถูกรอบล้อมไปด้วยสัตว์ที่น่ารักแบบนี้โคโทริเลยบอกว่าน่าเสียดายนะที่เราทำแบบนั้นไม่ได้นะนอกจากนั้นเราจะไปหาแมวพวกนั้นมาได้ยังไงกันล่ะคาเฟ่นี้จำกัดแค่มนุษย์เท่านั้นนะคุรุมิเลยตอบโคโทริไปอย่างผิดหวังว่าแต่มันดูน่าเบื่อเกินไปนะคะคาเฟ่ที่มีแต่มนุษย์เนี่ยจากนั้นโยชินอนก็ปิ๊งไอเดียใหม่ขึ้นมาและได้เสนอพวกโคโทริไปว่านี่นี่นี่ถ้าเราทำแบบนี้จะไม่ดีกว่าเหรอจากนั้นก็เอาหูแมวมาใส่ให้ชิโดซะงั้นทำให้คุรุมิเห็นก็ติดสตันไปเลยจากนั้นก็กระโดดเกาะชิโดแหมการผสมผสานระหว่างคุณชิโดกับน้องแมวฉันทนไม่ไหวแล้วค่ะอยากจะพากลับบ้านเลยค่ะเดี๋ยวก่อนคุรุมิโถ่เอ้ยเกาะแต่ชิโดอยู่ได้ฉันเองก็อยากจะทำเหมือนกันนะระหว่างที่กำลังนัวเนียกันอยู่โคโทริก็เลยเรียกคุรุมิมากระซิบอะไรบางอย่างคุรุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะถูกใจข้อเสนอและกำลังจะกลับเข้าไปในเงานี่ฉันมีเรื่องที่ต้องทำนะคะเอาไว้คราวหน้านะคะเมื่อคุรุมิหายเข้าไปในเงาแล้วชิโดก็เลยพูดขึ้นมาว่า อะไรของเธอน่ะนั่นน่ะโคโทริก็เลยตอบไปว่า จู่ๆนิสัยของเธอก็เปลี่ยนไปราวฟ้ากับเหวเลยนะเนี่ยโทกะก็เลยพูดขึ้นมาบ้างทำไมคุโรมิถึงทำได้แต่ฉันถึงทำไม่ได้กันล่ะโยชิโนะก็เลยตอบกลับมาว่าโธ่คุณโทกะใจเย็นๆก่อนนะคะหลังจากนั้นโคโทริก็เลยพูดเข้าเรื่องเอาละนี่คือมาตรการสำหรับรับมือคุรุมิพวกเธอต้องใส่ชุดเจ้านี่จนกว่าคุรุมิจะกลับมานะนี่มันเป็นเกมลงโทษหรือยังไงกันคะโยชิโนะพูดออกมาแบบนั้นแต่ว่าโคโทริก็ไม่ใส่ใจถ้าชิโดไม่ชอบชุดพวกนี้แล้วก็ช่วยไม่ได้ถ้างั้นฉันคงต้องขอให้ทั้งสองคนออกไปจากร้านแล้วล่ะชิโดที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยจำใจยอมรับข้อตกลงของโคโทริไม่รู้ว่าชิโดมันหวาดกลัวอะไรกับชุดกระต่ายขนาดนั้นกันแน่และแล้วร้านก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการสักทีหลังจากหารือกันเรื่องชุดกันอยู่นานพวกโทกะก็เปลี่ยนมาใส่ชุดเมดธรรมดานั่นเองไม่รู้ว่าจะใส่ชุดกระต่ายทำเพื่ออะไรตั้งแต่เมื่อกี้ยินดีต้อนรับนะอย่ายินดีต้อนรับค่ะ พอเปิดร้านได้สักพักก็มีคนเข้ามาเต็มร้านเลยโคโทริก็เลยบอกว่าต้องขอบคุณพวกสาวๆเลยนะตอนนี้เรามีลูกค้าเป็นจำนวนมากเลยแต่ชิโดก็รู้สึกแปลกๆที่ลูกค้ามันเหมือนหน้าม้าที่จ้างมายังไงก็ไม่รู้เพราะแต่ละคนหน้าตาคุ้นๆทั้งนั้นเลย ชิโด เป็นอะไรไปหรอโทกะโทกะเดินเข้ามาอย่างไม่มีเรี่ยวมีแรงแล้วเข้ามาอ้อนชิโดตอนนี้ฉันกำลังเศร้ามากเลยฉันลืมไปเลยนี่นาว่าต้องดูแลเธอน่ะโทกะไม่ใช่เรื่องนั้นฉันเศร้าเพราะว่าฉันไม่ได้หยุดพักเลยฉันอยากกินข้าวอ้าวนึกว่าเธอเหนื่อยเรื่องที่ชิโดไม่ดูแลสรุปก็คือหิวข้าวนี่เองชิโดเลยบอกโทกะว่าให้ไปคุยอะไรกินในครัวดูน่าจะมีอาหารอยู่นะโทกะที่ได้ยินแบบนั้นจากที่ไม่มีเรี่ยวแรงก็ลุกขึ้นเดินอย่างกระปรี้กระเปร่าเหมือนมีพลังเต็มร้อยจนชิโดแปลกใจเวลาผ่านไปไม่นานโคโทริก็ติดต่อมาหาชิโดแย่แล้วชิโดตอนนี้เรามีปัญหาแล้ววัตถุดิบทั้งหมดของเราโดนโทกะกินไปหมดแล้วเอ๊ะเธอกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเพิ่งผ่านไปไม่นานเองนะเธอกินไปเยอะขนาดไหนกันเนี่ยโทกะเรามีปัญหาซะแล้วล่ะชิโดของพวกเราไม่เพียงพอที่จะทำขายให้ถึงเป้าเราคงต้องเปลี่ยนแผนไปขายน้ำดื่มซะแล้วล่ะแล้วมันจะ work แน่เหรอโคโทริสิ่งที่ฉันทำได้ก็คงมีแค่สิ่งนั้นแล้วและฉันต้องใช้มันรู้สึกเหงาๆนะที่น้องสาวขี้แงของฉันออกมาทำงานอย่างขยันขันแข็งแบบนี้อย่าพูดอะไรงี่เง่าแบบนั้นสิไปกันได้แล้วชิโด จากนั้นโยชิโนะก็วิ่งมาหาด้วยความแตกตื่นโยชิโนะก็พูดขึ้นมาว่าชิโดคุงชิโดคุงมีคนโทรมาน่ะ มีคนโทรมาหาคุณชิโดค่ะไงมีคนโทรมาหาฉันกันล่ะนี่มันคาเฟ่ไม่ใช่หรอโคโทริก็เลยตอบชิโดไปว่าตอนนี้ฉันได้รับค่าจ้างมาแล้วชิโดเลยต้องไปเป็นคนบริการนะฮะ เอาละเอาละคุณลูกค้ากำลังรออยู่นะรีบไปดูแลเหล่าลูกค้าได้แล้วแล้วเดี๋ยวก่อนคนบริการใหม่เขายังไงกันเนี่ยสุดท้ายชิโดก็โดนยัดเยียดให้มาทำหน้าที่นี้จนได้ถึงจะไม่เต็มใจก็เถอะแต่ต้องฝืนทำเพราะต้องหาเงิน คนบริการนี่ต้องทำยังไงกันแน่นะ งั้นอย่างแรกก็ยินดีต้อนรับครับ ชิโดทางนี้โอริกามิทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ได้ล่ะเมื่อหันไปก็เห็นโอริกามินั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารอยู่ฉันได้ยินมาว่าชิโดมีปัญหาแต่ฉันมีเงินเก็บของชิโดอยู่ฉันเก็บเอาไว้ในยามจำเป็นน่ะอะไรกันเนี่ยฉันดูเหมือนพวกแมงดาเกาะผู้หญิงกินยังไงอย่างนั้นเลยนะระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่จู่ๆคุรุมิก็ปรากฏตัวขึ้นมาเข้าร่วมวงอย่างเนียนๆคุรุมิมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะชิโดถอยออกห่างจากเธอซะ ตายจริงคุณโอริกามิเราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะถ้าแสดงปฏิกิริยาด้านลบใส่ดิฉันแบบนั้นแล้วก็มันทำให้ดิฉันปวดใจเอานะคะโอเคโอเคหยุดได้แล้วน่าชิโดก็เลยเข้ามาห้ามทั้งสองคนเอาไว้เพื่อไม่ให้ตีกันนี่มันไม่ใช่นิยายภาคหลักของพวกเรานะภาคนี้เป็น Date A Party อย่าตีกันแบบนั้นจะได้ไหมล่ะแหม น่าผิดหวังจังเลยนะคะเนี่ย ถ้างั้นใครสามารถไปชิดใจคุณชิโดได้ก่อน จะได้คุณชิโดไปเดทด้วยทั้งวันเลย ฉันได้เตรียมตัวเพื่อการนั้นมาด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนสิ คนที่เรียกชิโดมาคือฉันต่างหาก ฉันไม่ยอมรับแน่ถ้าเธอจะมาเอาเข้าไปน่ะ โคโทริที่เห็นแบบนั้นเลยยื่นข้อเสนอให้กับคุรุมิและโอริกามิ งั้นในกรณีนี้ใครที่สั่งอาหารไว้บนโต๊ะของตัวเองมากที่สุด ก็จะได้ชิโดไปครอง เดี๋ยวก่อนสิโคโทริ นี่เธอเล็งสถานการณ์แบบนี้เอาไว้แล้วเหรอ จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มสั่งเมนูมา โอริกามิสั่งน้ำส้ม10แก้ว คุรุมิสั่งน้ำโคลามา15แก้ว แล้วโอริกามิก็เลยขอเพิ่มอีก5แก้ว ดิฉันก็ขอเพิ่มอีกเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็ดื่มไปสักพักชิโดก็ดูเป็นห่วงคุรุมิเพราะเธอดื่มมากเกินไปก็พูดกับคุรุมิไปว่า คุรุมิอย่าทำอะไรเกินตัวสิ ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณชิโด ฉันได้เตรียมวิธีรับมือในช่วงที่ฉันไปทำงานพาร์ทไทม์มาแล้วค่ะ ชิโดก็เลยคิดในใจว่าฉันอยากจะเห็นคุรุมิในช่วงเวลาพาร์ทไทม์แล้วสิ ชิโดพูดแบบนั้นพลางนึกถึงคุรุมิในช่วงทำงานพาร์ทไทม์ที่เล่นกับน้องแมว ขณะนั้นเองคุรุมิก็เริ่มมีอาการแปลกๆไปเหมือนคนเมา ในที่แบบนี้มีน้องกระต่ายตัวน้อยอยู่ด้วยเหรอเนี่ย จะไปด้วยกันไหมคะ แล้วชิโดก็เลยพูดขึ้นมาว่า ฉันรู้สึกว่าคุรุมิทำท่าทีแปลกๆไปนะ โคโทริก็เลยตอบชิโดไปว่า การพูดจากับโยชิโนะของคุรุมิ เหมือนเธอดื่มอะไรสักอย่างมาเลยนะ งั้นเรามาแชร์ร่วมกันเลยนะคะ เมื่อคุรุมิจบโยชิโนะเธอก็แลกลิ้นเอาน้ำโค้กในปากตัวเองใส่ปากของโยชิโนะน่ะนี่เธอกำลังเมาอยู่นี่นา แต่ที่เธอดื่มไปมันก็แค่โคลาไม่ใช่หรอ นี่คุณน่ารักจนดิฉันอยากจะกินคุณเข้าไปเลยแหละ นี่เธอเมาเพราะดื่มโซดาเนี่ยนะ คุณชิโดของฉัน สนใจจะมาเข้าร่วมวงด้วยไหมคะ คุณเอก็ดูเหมือนจะเหงาเหมือนกันนี่นา ถ้าฉันยังไม่ทำอะไรสักอย่างกับอาการเมาของคุรุมิแล้วก็โยชิโนะเป็นอะไรไหม ชิโดที่เป็นห่วงโยชิโนะเลยรีบเข้าไปดูอาการของเธอแต่ทว่า คุณชิโด ฉันดูน่าอร่อยไหมคะ โยชิโนะก็นึกขึ้นมาได้แล้วก็พูดขึ้นมาว่า โยชิโนะไม่ได้เป็นคนไม่ดี แต่เป็นกระต่ายที่ไม่ดี ทำไงดีล่ะชิโดคุง ส่วนทางนี้ก็ร้องไห้เหรอ โยชิโนะก็เมาเหมือนกันเหรอเนี่ย โคโทริก็เลยพูดขึ้นมาว่า ฉันเดาว่าพูดอาจจะมีอาการเมาได้จากการดื่มน้ำอัดลมน่ะ อย่าไปนั่งเดาอะไรแบบนั้นอยู่สิมาช่วยกันก่อน แล้วโอริกามิก็เข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี โทษทีนะโอริกามิ ขอบคุณนะที่มาช่วยไว้น่ะ ฉันคิดว่าฉันเมาเหมือนกัน ช่วยดูแลฉันหน่อยได้ไหม โอริกามิไม่ใช่ภูตไม่ใช่เหรอ แต่ฉันไม่ได้ทำแบบนี้ เวลาฉันเมานะ นี่เธอจ้องจะเล่นฉันอย่างเดียวเลยนี่หว่า ชิโด ฉันก็เมาเหมือนกันนะ โทกะนี่เธอไปอยู่ไหนมาเนี่ย ในเวลาแบบนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ หน้าอกของฉันมันรู้สึกแน่นแปลกๆนะ ฉันว่านะ เธอคิดมากเกินไปมากกว่านะโทกะ แล้วโคโทริก็เลยพูดขึ้นมาว่า ต้องขอบคุณโอริกามิกับคุรุมิ เราสามารถทำเงินถึงเป้าหมายได้แล้ว ต่อจากนี้ไปเราก็สามารถต่อสู้กับปัญหาได้แล้วชิโด ภารกิจสำเร็จ เอาละมาเริ่มเดทหน้าของพวกเรากันเถอะ ก่อนจะไปมาทำอะไรสักอย่างกับสถานการณ์ตอนนี้ก่อนสิฟ้า จบตอนที่ 2สำหรับเนื้อหาของตอนที่ 2 ก็จบลงไปแล้วนะครับ ชอบเนื้อหาของตอนที่ 2 กันบ้างไหมเอ่ย ในภาคนี้ทำให้เรารู้ว่าเซเลแพ้เครื่องดื่มโซดานั่นเอง เมื่อกินเข้าไปก็จะเกิดอาการเมาเหมือนดื่มเหล้าเข้าไปเลย ไม่น่าล่ะ ภาคหลักถึงไม่เคยเห็นพวกเธอดื่มน้ำพวกโซดาเลยสักคน ส่วนมากจะดื่มน้ำเปล่ากับน้ำผลไม้ แถมภาคนี้ตัวละครทุกตัวก็รู้ว่าตัวเองเป็นตัวละครในมังงะอีกต่างหาก โคตรการ์ตูนแก๊กเลยล่ะสำหรับแฟนคลับที่ชอบแนวยูริอาจจะชอบที่คุโรมิกับโยชิโนะกินกันเองก็ได้ จูบที่ 2 ของโยชิโนะไม่ใช่นัตสึมิซะแล้ว โดนคุโรมิแย่งไปซะงั้น แต่ก็ไม่คิดว่าทางลาดาทอสเงินจะหมดได้ ไอเราก็นึกว่ามีเงินใช้เยอะๆแบบ DEM ซะอีก เอาเงินไปใช้ทำอะไรหมดก็ไม่ทราบ คือแค่มาเปิดร้านขายน้ำก็รวยจนตั้งตัวใหม่ได้ภายในวันเดียวก็เกินไปนะสำหรับตอนหน้าจะฮาขนาดไหน ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับ Date A Party ตอนที่ 2 ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ